Easy English Lesson 15 เรียนภาษาอังกฤษนานเท่าไหร่ถึงจะเก่งค่ะ ค่ะคำถามนี้นะคะเป็นคำถามที่ทั้งนักเรียนแล้วก็ผู้ปกครองเนี่ยถามครูเยอะที่สุดเลยค่ะ แล้วครูก็จะยืนยันว่านะคะ ถ้าเกิดตอบได้เนี่ยครูโกหกแน่เลยค่ะ อ่าเรามาดูตัวอย่างกันว่าปกติเนี่ยเราเรียนภาษาอังกฤษกันตั้งแต่อนุบาลจนถึงปริญญาตรีนะคะ ถ้าไม่ตั้งใจนะคะไม่อดทนฝึกฝนเนี่ยก็จะไม่เก่งค่ะ ปัญหาใหญ่เนี่ยนะคะอยู่ที่คำศัพท์ค่ะ เพราะว่าถ้าเราได้หลัก grammar อย่างเดียวเนี่ยได้รูปแบบรูปประโยคเนี่ยแต่เราแปลประโยคไม่ออกเนี่ยก็ไม่มีความหมายนะคะ การฟังพูดอ่านเขียนเนี่ยค่ะต้องไปด้วยกัน แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือศัพท์อีกเหมือนกันค่ะ การเรียนภาษาอังกฤษเนี่ยไม่ต้องใช้ความฉลาดหรือความหัวไวเลยนะคะครูยืนยันกับเด็กทุกคนค่ะ เราใช้แค่ความขยัน อดทน ความคุ้นเคยในการใช้คำศัพท์นะคะ คือบางคนเนี่ยเข้าใจว่าเวลาลงเรียนภาษาอังกฤษเนี่ยก็จะเหมือนแอปพลิเคชันมือถือจ่ายตังค์ปุ๊บเก่งปั๊บแต่ของจริงไม่ใช่นะคะ ค่ะอย่างในห้องเรียนโรงเรียนหนึ่งเนี่ยนะคะ มีนักเรียน สี่สิบ คนอ่าแล้วคนที่เรียนเก่งที่สุดกับคนที่เรียนแย่ที่สุด คนที่เรียนแย่เนี่ยจะบอกว่าคนนั้นน่ะหัวดี จริงๆแล้วไม่ใช่เลยนะคะ เขาขยันมากกว่าแค่นั้นเองค่ะ ค่ะเวลานักเรียนครูท้อนะคะครูจะยกตัวอย่างค่ะว่านักกีฬาโอลิมปิกเขาก็มีแขนขาหูตาเท่ากับเรานะคะ ไม่ได้มีอะไรมากกว่าเลย แต่ทำไมเขาถึงพยายามไปถึงระดับโลกได้ เพราะเขาหมั่นขยันฝึกฝนอดทนค่ะ ค่ะครูยังเน้นอยู่ที่คำศัพท์นะคะ เพราะว่าจะทำให้ภาษาอังกฤษเราเนี่ยไม่ตันค่ะ ฟังพูดอ่านเขียนเนี่ยจะเป็นเลเวลที่สูงขึ้นได้นะคะ และศัพท์คำหนึ่งเนี่ยนะคะ ก็ใช้ได้หลายความหมายในคำเดียว คือบางคนเนี่ยอ่าน paragraph แล้วก็เปิด dict ทำไปทำมาได้แค่ครึ่ง paragraph เบื่อในการแปลแปะประโยคไม่ถูกต้องแปลไม่ถูกแล้วก็พับทิ้งไป ครูเชื่อว่านะคะบ้านของทุกคนที่พยายามจะเรียนภาษาอังกฤษให้เก่งตอนนี้เนี่ยมีหนังสือภาษาอังกฤษอย่างต่ำสามเล่มเอาอย่างต่ำนะคะ อย่างจำนวนมากเนี่ยครูไม่รู้ แล้วก็สามเล่มนั้นอ่านไม่จบอ่านได้ประมาณครึ่งหนึ่งอย่างมาก แล้วก็โยนทิ้งไป เพราะว่ามันน่าเบื่อแล้วก็ไม่เข้าใจค่ะ แล้วปัญหาก็คือขี้เกียจเปิดดิกนั่นเองค่ะอ่าเดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างความหมายของคำนะคะ ที่มีคำคำเดียวเนี่ยแล้วแสดงความรู้สึกได้แตกต่างนะคะครูจะยกตัวอย่างเรื่องนึงนะคะ ซึ่งตอนเรียนอยู่อเมริกาเนี่ยนะคะ มีเพื่อนมีแฟนเป็นฝรั่ง เพื่อนเนี่ยก็คือผู้หญิงไทยมีอ่ามีแฟนเป็นฝรั่งปุ๊บเขาก็โทรมา วันนั้นวันอาทิตย์เขาบอกว่าเขาพูดประโยคนึงทำไมแฟนเขาโกรธมากก็ไม่รู้คือนั่งดูทีวีกันอยู่ดีๆ เพื่อนครูต้องการจะถามว่าคุณเบื่อไหมอ่าเพื่อนครูก็เลยถามว่า you are boring ครูก็เลยเฮ้ย คืออย่างนั้นประโยคนี้ you are boring เนี่ยแปลว่าคุณน่าเบื่อค่ะ คือนั่งดูทีวีเพื่อนก็กลัวว่าแฟนฝรั่งเนี่ยจะเบื่อจะชวนออกไปเดินเล่นช้อปปิ้งก็เลยบอกว่าคุณเบื่อไหมฉันจะชวนไปช้อปปิ้งแต่พอประโยคแรกออกไปเท่านั้นแหละว่า you are boring ปุ๊บฝรั่งก็เดินหนีออกไปเลย คือคุณน่าเบื่อนะคะ ถ้าเกิดจะใช้ให้ถูกต้องคือ are you bored are you bored ค่ะ แล้วปัญหาเรื่องการออกเสียงหรือว่า accent ของคนไทยเนี่ยก็จะทำให้ภาษาอังกฤษเปลี่ยนนะคะ อย่างคำว่า bet b e t bet แปลว่าพนัน กับ best b e s t best แปลว่าที่สุดอ่าอย่างเด็กที่ชื่อ best ทุกคนเรียกไอ้ best ไอ้ best อ่าก็กลายเป็น bet ไอ้พนัน ไม่ใช่ไอ้ที่สุดแล้วนะคะอ่าแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าคำไหนใช้แบบไหนในประโยคนะคะ ต้องแกะจากประโยคก่อนค่ะอ่าตัวอย่างนะคะคำว่า bet กับ best นะคะอ่าคำว่า bet b e t bet การพนันก่อนนะคะ I bet your mom will get mad at you if you eat all of those junk foods. I bet your mom will get mad at you if you eat all of those junk foods. คือฉันเนี่ยพนันเลยว่าแม่ของเธอเนี่ยจะต้องโมโหเธอมากถ้าเธอกินอาหารขยะพวกนี้หมดค่ะอ่าต่อไปคำว่า best แปลว่าที่สุดนะคะ b e s t best ที่สุด I'll do my best on this examination. I'll do my best on this examination. คือฉันเนี่ยจะทำดีที่สุดในการสอบครั้งนี้ค่ะอ่าคำว่ามีคำศัพท์เพิ่มเติมนะคะคำว่า exam e x a m exam ก็เท่ากับ test t e s t test นั่นเองนะคะ แต่เติมคำว่า nation อ่า examination e x นะคะ a m I N A T I O N นะคะ examination แปลว่าการสอบค่ะ ค่ะไหนๆเราอยู่กันที่คำว่า bet การพนันแล้วนะคะอ่ามีสำนวนอันหนึ่งนะคะ you bet you bet y o u แล้วก็เว้นนะคะ b e t bet แล้วก็มีเครื่องหมายตกใจ you bet ไม่ได้แปลว่าคุณพนันนะคะ แต่จะแปลว่าไม่เป็นไรหรือว่าแน่นอนค่ะอ่ะ เรามาดูตัวอย่างประโยคนะคะอ่ะถ้ามีคนมาบอกเราว่า thank you for helping me ขอบคุณที่ช่วยฉัน เราจะสามารถบอกได้ว่า you bet จะเท่ากับความหมายว่า alright หรือว่า never mind นะคะ แปลว่าไม่เป็นไรค่ะ ต่อไปอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ Do you want to buy this car? คุณอะต้องการซื้อรถคันนี้ไหมอ่า ถ้าเขาตอบว่า you bet ไม่ได้แปลว่าคุณพนันนะคะ you bet แปลว่าแน่นอน ความหมายเดียวกับ of course หรือว่า for sure ค่ะ ค่ะ ตัวอย่างของคำศัพท์แล้วก็การออกเสียงที่ผิดนะคะ ถ้าเราออกเสียงผิด ความหมายของคำสี่คำนี้จะต่างกันเลยนะคะอ่าครูจะออกเสียงสี่คำให้ฟังก่อนนะคะ plain plain plan plate อ่าคำแรก plain P L A I N plain แปลว่าเรียบล้วนนะคะหรือว่าเปล่าๆคำที่สอง plane P L A N E plane แปลว่าเครื่องบินค่ะ คำที่สาม plan P L A N plan แปลว่าวางแผนนะคะ คำสุดท้ายนะคะ plate P L A T E plate แปลว่าจานค่ะ อ่าดูตัวอย่างประโยคนะคะ I like plain crackers. I like plain crackers. ฉันเนี่ยชอบแครกเกอร์เปล่าๆค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ He loves to travel by plane. He loves to travel by plane. เขาเนี่ยรักการเดินทางโดยเครื่องบินค่ะ ตัวอย่างต่อไปค่ะ She likes to plan for her trips. She likes to plan for her trips. เธอเนี่ยชอบวางแผนสำหรับการท่องเที่ยวของเธอค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ We broke five plates yesterday. We broke five plates yesterday. เราเนี่ยทำจานแตกห้าใบเมื่อวานค่ะ ค่ะเห็นไหมคะว่าคำศัพท์และการออกเสียงเนี่ยสำคัญมากๆอ่ามาเข้าเรื่องกันว่าเรียนภาษาอังกฤษนานเท่าไหร่ถึงจะเก่งครูจะยืนยันแล้วก็บอกกับนักเรียนครูนะคะว่าอย่าไปคิดอย่างนั้นอย่าเอาเวลาอย่าเสียเวลาไปคิดตรงนั้นเพราะเอาเวลาที่คิดว่าเมื่อไหร่จะเก่งเนี่ยมาฝึกฝนอดทนพยายามแล้วก็ทำมันค่ะ ที่สำคัญที่สุดนะคะคือท่องศัพท์พยายามท่อง บางคนบอกว่าทำไมท่องแล้วไม่จำคือบางทีไปท่องรวดเดียวถ้าเกิดใครเคยติดตามของครูใน คลิปต้นๆเนี่ยนะคะจะมีบอกเทคนิคการท่องศัพท์นะคะแล้วยิ่งสมัยนี้เนี่ย มีใน YouTube เนี่ยเยอะมากที่เขาสอนภาษาอังกฤษนะคะ พยายามหาดูค่ะว่าตรงไหนเป็นสไตล์ที่เราเรียนแล้วเข้าใจที่สุดค่ะ และอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะเวลานักเรียนครูท้อเนี่ยครูจะบอกนักเรียนครูว่าเวลาที่ เรานั่งเล่นสมาร์ทโฟนอยู่เวลาที่เราดูอะไรที่ไร้สาระอยู่เนี่ยคนอื่นเขาท่องศัพท์แล้วเขาพยายามฝึกฝนอดทนอยู่เขาก็เลยเก่งค่ะเพราะฉะนั้นบางทีการอดใจนิดนึงเนี่ยนะคะ แล้วกลับหันมาท่องศัพท์ภาษาอังกฤษเนี่ยอาจจะทำให้เราเก่งขึ้นเร็วขึ้นได้ค่ะ แล้วถ้าใครงอแงมากๆนะคะนักเรียนครูเนี่ยเรื่องการท่องศัพท์ครูก็จะยกตัวอย่างนะคะว่าภาษาอังกฤษเหมือนการลดน้ำหนักเลย มันเหมือนกันยังไงอ่ะ ถ้าใครเคยคิดจะลดน้ำหนักจะเข้าใจนะคะสมมุติว่าวันนี้วันพุธนะคะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยววันจันทร์ลดใหม่มันจะได้เป็นการตั้งต้นที่ดีนะฉันจะเริ่มลดวันจันทร์ละ พอวันจันทร์ปุ๊บวันจันทร์เป็นวันจันทร์ที่สิบเจ็ดของเดือนสมมุติ อืม วันนี้กินทิ้งท้ายก่อนละกัน อ่ะ พอวันจันทร์ผ่านไปเอ๊ะสิบเจ็ดเลิกไม่ดีเอาเอาเอายี่สิบละกันเลขถ้วนๆอ่ะพอวันที่ยี่สิบปุ๊บ พอหลุดพอตะบะแตก อีกสิบวันขึ้นเดือนใหม่ละเอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยววันที่หนึ่งเดือนหน้าเริ่มใหม่ แล้วก็จะผลัดไปอย่างนี้เรื่อยๆค่ะก็จะลดไม่ได้สักทีศัพท์ภาษาอังกฤษก็เป็นอย่างนั้นนะคะหรือว่าการอ่านหนังสือตอนสอบก็เป็นอย่างนั้นคือทุกคนจะถามย้ำว่าทำยังไงถึงเก่ง ทำยังไงถึงลดน้ำหนักได้ ทำยังไงถึงอ่านหนังสือทันสอบจริงๆทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเราจะต้องทำยังไงแต่ว่ายังไม่หันกลับมาพยายามทำมันแค่นั้นละค่ะ ค่ะอย่าลืมนะคะ อดทนฝึกฝนพยายามนะคะ แล้วก็คลิปใน YouTube ที่นักเรียนหรือว่าทุกคนไปดูมาเนี่ย ของใครก็ตามไม่ว่าของคุณหรือของใครเนี่ย อย่าพยายามดูรอบเดียวนะคะ ดูอย่างต่ำ สามถึงห้า รอบ จนกว่าจะเข้าใจและจำได้ ถ้าจำไม่ได้นะสิบค่ะ ดูไปเลยนะคะ อดทนฝึกฝนพยายามค่ะ สักวันเราจะเก่งเองค่ะ